สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาทำการอ้างอิงมาตรฐานอาชีพของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกันนะครับ ซึ่งจะเป็นคลิปที่แตกต่างจากคลิปก่อนหน้านี้เลยนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้น่าจะเป็นการอ้างอิงมาตรฐานจากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพนั่นเองครับผม ในการอ้างอิงของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนั้นนะครับ เราจะเป็นจะต้องเข้ามาที่เว็บไซต์ของเขาก่อนครับ เพื่อดูว่าสิ่งที่เขาเก็บเอาไว้เนี่ยอยู่ที่ไหนบ้างนะครับ แนะนำตอนนี้ครับให้เข้ามาที่เว็บไซต์ที่ชื่อว่ากองพัฒนามาตรฐานและทดสอบฝีมือแรงงานนะครับ ก็จะมี URL เป็น dsd.go.th/standard นะฮะ เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์นี้เอาไว้ในใต้คลิปนี้นะครับ เผื่อว่าเราจะได้เข้าลิงก์กันนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ในหน้าเว็บไซต์ของเขานะฮะ ก็จะมีแบนเนอร์อยู่ตรงนี้เลยครับผม ให้เราหาแบนเนอร์นะครับที่เขียนคำว่าบริการข้อมูลการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานนะครับ จะมีแบนเนอร์แบบนี้เลยครับผม ให้เรากดคลิกแบนเนอร์นี้เข้าไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับ ก็จะเจอข้อมูลแบบนี้ครับผม กดคลิกลิงก์ได้เลยครับ เขาก็จะโชว์หน้าที่สรุปมาให้นะฮะ เหมือนเป็นสารบัญให้เรานั่นเองครับ ว่าเราจะไปดูข้อมูลส่วนไหนของเขาบ้างนะครับ มาดูเมนูแรกครับผมประกาศราชกิจจานุเบกษามาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาตินะครับ ให้เราคลิกอันแรกเลยนะครับ เขาก็จะพาเรามาอีกหน้าหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นหน้าของ Google Drive ครับ จะมีลิงก์หนึ่งลิงก์ครับคำว่ามาตรฐานฝีมือแรงงานตรงนี้เลยนะครับ กดคลิกเข้าไปเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับอาบันทึกคลิปในวันที่ 15 มิถุนายนนะฮะ ข้อมูลอาจจะอัปเดตแบบนี้ครับผม แต่ถ้าเกิดท่านใดที่ดูคลิปหลังจากนี้นะครับ ข้อมูลนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปก็อยู่ที่ทุกท่านแล้วนะครับ ผมกดดับเบิลคลิกเข้าไปในตารางอันนี้นะครับ เมื่อเราเปิดเข้ามานะครับ ก็จะเจอตัวของไฟล์ที่มีการรวบรวมมาตรฐานอาชีพนะครับ ที่มีการลงในราชกิจจานุเบกษาแล้วนะครับจำนวนทั้งหมด 279 สาขาเลยครับ ก็จะมีสาขาบอกตรงนี้เลยนะฮะ แล้วก็จะมีบอกว่าสาขาภาษาอังกฤษชื่ออะไรนะครับ มาตรฐานตรงนี้นะครับ ในช่องคอลัมน์นี้นะครับ คือคอลัมน์ที่มีมาตรฐานหรือว่ารายละเอียดบอกนั่นเองครับ คุณสมบัติของผู้รับการทดสอบนะครับ วิธีการทดสอบระดับ 1 2 3 4 ครับ รวมถึงราคานะครับที่เราจะต้องจ่ายในการจะเข้าทดสอบด้วยนะครับ ในส่วนหัวของไฟล์นี้นะครับ เขาก็จะบอกว่าข้อมูลณวันที่ 7 พฤษภาคม 67 ครับ นั่นก็หมายถึงว่าน่าจะเป็นไฟล์ที่อัปเดตที่สุดแล้วนะครับ และเราจะเชื่อมโยงกับตัวของการทำแผนการวิเคราะห์มาตรฐานอาชีพของเราได้อย่างไรนะครับ เราก็กลับมาที่หลักสูตรของเราเลยนะครับ ในหลักสูตรรายวิชานะครับ ที่ชื่อว่าการซ่อมบำรุงเครื่องคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ต่อพ่วงฮะนี่อามยกตัวอย่างมานะครับ ในหัวข้อนี้ครับผมอ้างอิงมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาตินะครับกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน อาชีพช่างซ่อมไมโครคอมพิวเตอร์ระดับ 2 ครับ หน้าที่ของเราเลยนะฮะก็มาดูครับว่าอาชีพช่างซ่อมไมโครคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับอยู่ตรงไหน และระดับ 2 อยู่ที่ไหนครับ จำไว้นะฮะช่างซ่อมไมโครคอมพิวเตอร์นะครับแล้วกลับมาที่ไฟล์นี้ครับผมกดปุ่ม Ctrl F ที่คีย์บอร์ดครับทำการค้นหาเลยครับ ผมจะพิมพ์คำว่าช่างซ่อมนะครับ ถ้าพิมพ์ไปแล้วไม่ขึ้นแบบนี้นะฮะอาจจะต้องหาตัวของ keyword ครับที่มีอยู่ในชื่อของอาชีพนี้ครับผมพิมพ์คำว่าไมโครนะฮะ เจอแล้วครับผมช่างซ่อมไมโครคอมพิวเตอร์ครับ นี่เห็นไหมฮะ ในหัวข้อของมาตรฐานครับคอลัมน์มาตรฐานนะครับ ลงวันที่ 27 กรกฎาคม 2554 ครับผม กดคลิกเข้าไปเลยนะครับ เมื่อกดคลิกเข้าไปแล้วนะครับเขาจะพาเราไปอีกหน้าหนึ่งครับเป็นหน้าของประกาศคณะกรรมการส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับก็จะบอกว่าอาชีพของเราคืออะไรเห็นไหมฮะตรงกับในหลักสูตรของเราเลยนะครับ คราวนี้ดูต่อนะครับในหลักสูตรของเรานะครับบอกว่าระดับ2ครับ เราก็ต้องไปหาครับว่าตัวของระดับ2เนี่ยนะครับข้อมูลเนี่ยอยู่ตรงไหนนะฮะ ถ้าเราเลื่อน จากประกาศนี้ลงมาข้างล่างนะครับเขาก็จะบอกว่าไหมฮะมาตรฐานฝีมือแห่งชาติระดับ1นะครับ นี่คือข้อมูลระดับ1นะฮะมีด้วยความรู้นะครับ ก็จะยาวมาเลยนะครับ มีความสามารถนะครับแล้วก็จบด้วยเจตคติครับตรงนี้จะจบในส่วนของ ระดับ1นะครับก็จะขึ้นระดับที่2ต่อครับมาตรฐานฝีมือแรงงานระดับ2อันนี้นะครับคือสิ่งที่เราจะต้องเอาไปใช้ในการอ้างอิงในแผนของเรานั่นเองครับเพราะว่า หลักสูตรของเรานะครับอยู่ในระดับ2ครับ เราก็ต้องเอาระดับ2มานะฮะ เมื่อเจอแล้วนะครับผมขยายใหญ่นิดนึงนะครับ เห็นไหมฮะมาตรฐานระดับ2เราจะเอาตรงนี้นะครับไปอ้างอิงแล้วก็ใส่ในแผนของเรานั่นเองครับ ให้เราทำการไปเปิดไฟล์ตัวของ Word ขึ้นมาเลยนะครับ เห็นไหมฮะก็จะมีแบบฟอร์มที่อาร์มสรุปไว้ให้นะครับซึ่งแบบฟอร์มนี้ก็จะส่งไว้ในใต้คลิปเหมือนกันสามารถกดคลิกดาวน์โหลดได้เลยนะฮะถ้าเกิดท่านใดที่ใช้แบบฟอร์มจากของสำนักมาตรนะครับจะไม่มีฟอร์มนี้นะครับตัวนี้อาร์มทำเพิ่มเข้ามาให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นสังเกตว่าจะเป็นตารางแบบนี้นะฮะ ก็จากฟอร์มนี้ครับจะมีอยู่2ตารางด้วยกันนะครับเป็นที่ตารางใส่เนื้อหาแบบนี้เลยนะฮะมีความรู้นะครับมีความสามารถและทัศนคตินะครับที่ตามที่ทางประกาศที่เขาประกาศเอาไว้นะครับกับอีกแบบตารางหนึ่งนะครับก็คือเป็นแบบ ตารางแบบนี้ฮะมีรหัสและมีเนื้อหาหรือมีชื่อหน่วยอยู่นั่นเองครับแล้วแต่ว่าท่านไปค้นเจออันไหนนะครับถ้าเจออันไหนก็ใช้ฟอร์มนั้นครับ ที่เหลือคือลบทิ้งได้เลยถ้าไม่ต้องการนะครับ คราวนี้ผมเจอฟอร์มนี้เลยนะฮะจะใช้ฟอร์มนี้ก่อนเลยนะครับ ส่วนหัวครับมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติสาขาอาชีพครับ เราก็กลับมาที่ไฟล์นี้นะฮะ เขาบอกว่า สาขาอาชีพช่างซ่อมไมโครคอมพิวเตอร์ครับ Copy เลยครับผมนี่แล้วก็กลับมานะครับ แล้วก็วางครับ อย่าลืมนะครับว่าของเราคือระดับ2นะครับใส่เข้าไปด้วยนะครับ ในหัวข้อความรู้ครับ มาหายต่อนะฮะไล่มาเรื่อยๆนะครับ ในระดับ2ครับความรู้ก็คือนี่ความปลอดภัยนะครับผมก็ copy มาเลยครับ copy มา แล้วก็มาวางครับ หัวข้อคือความปลอดภัยในการปฏิบัติงาน ข้อความอาจจะเพี้ยนเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ใส่เข้าไปครับนี่ 1.1 ของผมนะฮะผมจะแท็บมาแบบนี้นะครับ ได้แล้วนะครับ แล้วก็ไปดูต่อครับ ข้อ2ข้อย่อยเห็นไหมฮะ Copy มาเลยครับ แล้วก็มาวางเลยครับ ตรงนี้นะครับอยู่ที่ความถนัดของทุกคนแล้วนะครับว่าเขาจะใช้คอมพิวเตอร์หรือว่าใช้ Microsoft Word คล่องแค่ไหนนะครับ ที่ทุกท่านแหละนะฮะ ก็ใส่ไป อาจจะดูยุ่งยากเล็กน้อยเพราะมันเป็นตารางนะครับ ก็ Copy ต่อครับนี่หัวข้อที่2แล้วนะฮะก็ Copy ต่อครับ 1.2 วางเลยนะครับ มีข้อย่อยคืออะไรครับมีข้อย่อย3ข้อครับ Copy นะครับ แล้วก็วางลงไป ครับผมก็แก้ตรงนี้นะครับ อยู่ที่ทุกคนนะฮะเราคล่องแค่ไหนก็ทำตามนั้นเลยนะครับ ก็อย่าลืมปรับตัวของ ให้มันดูน่าอ่านด้วยนะครับอุปกรณ์นะครับ นะครับ2และนะครับ3แล้วก็ Copy มาเรื่อยๆครับ มีหัวข้ออะไร Copy มาครับในขั้นของความรู้เห็นไหมฮะก็จะยาวมาเลยครับ แล้วจบที่ขั้นความสามารถครับนี่ในหัวข้อความสามารถนะครับแล้วก็ Copy มานะครับซึ่งหัวข้อความสามารถเนี่ยนะครับของอาร์มทำไว้จะอยู่อีกหัวข้อหนึ่งเห็นไหมฮะเป็นข้อที่2ใหญ่ แล้วแค่ Copy มานะครับปุ๊บ แล้วก็มาวางครับ ความสามารถใน 2.1 ของผมนะฮะ นี่แล้วก็มีหัวข้อย่อยคือตัวนี้ครับ Copy มาวาง ประมาณนี้นะครับวางไปเรื่อยๆเลยครับ ข้อที่2ก็คือตัวนี้ Copy มาวางนะครับ ความสามารถในการตั้งเครือข่ายไหมครับเป็นข้อ2ใหญ่ นะครับ เนี่ยผมจะขอทำแบบเร็วๆนะครับ แล้วก็หัวข้อทัศนคติครับ ก็คือลงมาครับ คืออันนี้นี่เองครับผม ก็คือ สิ่งที่เราจะใช้นะฮะก็ Copy มาเลยครับ นี่คือสิ่งที่จะต้องเอามาใส่ในตัวของ ทัศนคตินะครับ ของผมนะครับผมแยกเป็นแต่ละหัวข้อเอาไว้นะฮะ เพราะว่ามันจะมีผลต่อการที่เอาไปออกแบบครับเครื่องมือวัดประเมินผลด้วยนะครับว่าเราจะวัด เจตคติทัศนคติของเด็กได้อย่างไรบ้างนะครับเห็นไหมฮะผมไว้บนนี้เลยครับผม นี่นะครับ อาจจะขึ้นข้อใหม่นะฮะ ก็จะครบถ้วนแบบนี้เลยนะครับอย่าลืมนะครับในหัวข้อความรู้นะฮะ หัวข้อความสามารถแล้วก็ทัศนคตินะครับซึ่งมันมีอยู่แล้วครับเห็นไหมทัศนคตินะครับ ความสามารถ แล้วก็ ความรู้นะครับนี่ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับเราจะเอามาจากมาตรฐาน ระดับ2เท่านั้นนะครับ ถ้าเราดูจนจบทัศนคติแล้วนะครับ มันจะไปขึ้นระดับ3ตรงนี้ ถ้าขึ้นระดับ3แล้วเราไม่ต้องเอามาแล้วนะฮะเอาแค่ระดับ2เท่านั้นเพราะว่าในหลักสูตรของเราครับอ้างอิงระดับ2ครับผม ถ้าเกิดของท่านนะครับที่กำลังดูอยู่ตอนนี้เป็นการอ้างอิงระดับ1ท่านก็ต้องไปเอาเนื้อหาของระดับ1เข้ามานะครับ ประมาณนี้นะครับ พอเสร็จแล้วนะครับด้านล่างสุดก็จะมีลิงก์ของมาตรฐานอาชีพอยู่นะครับท่านก็กลับมาที่ไฟล์เดิมนะครับ ทำการ Copy ลิงก์ URL ข้างบนตรงนี้เลยนะครับ เอาแบบลิงก์ที่สามารถเข้ามาเจอตัวของประกาศตัวนี้นะฮะ Copy มาแล้วมาที่ไฟล์ Word นะครับแล้วก็วางลิงก์ลงไปครับ ตรงนี้นะครับเพื่อให้ มีการตรวจสอบได้ง่ายขึ้นนะครับเผื่อว่างานหลักสูตรฝ่ายวิชาการนะครับจะมีการมาตรวจสอบว่าท่านมีการอ้างอิงมาตรฐานถูกต้องหรือไม่นะครับ ผมก็ Copy มา นี้ด้วยนะครับ วางลงไปอันนี้เอาไว้เผื่อว่าจะส่งงานให้อาร์มช่วยตรวจนะครับอาร์มจะดูว่าท่านเนี่ย Copy หรือมีการอ้างอิงถูกต้องหรือไม่ด้วยนะฮะก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าในฟอร์มจริงๆแล้วนะครับในหัวข้อวิชาเนี่ยจะไม่มีนะครับ โอเคประมาณนี้ครับผม และนี่นะครับก็คือวิธีการค้นหานะครับมาตรฐานอาชีพของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ท่านใดดูคลิปจบแล้วสามารถติดตามอาร์มได้ทุกช่องทางเลยนะครับโดยการพิมพ์คำว่าครูอาร์มในทุกๆแพลตฟอร์มเลยครับผมไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram หรือว่า TikTok ครับ ขอบคุณมากครับผม